ให้มันไป
ให้เมียมันดูไง ว่าเนี่ยมันกินอยู่กับเพื่อนจริงๆ น้องเขียวไปแล้ว
ใครบังคับมึงกินเนี่ยไอ้หนุ่ม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออกูไม่ได้บังคับมึงนะเว้ย
อุ้ยเมียมันรู้สันดานผัวเป็นไง ไม่ต้อง
ตายด้วยสู้ตายด้วย
เร็ว
ตายครับตุ้ตลอด
ตาย
เอาเร็วๆดิไอ้เหี้ยมึงชัตเตอร์มึงไม่ช้ามากไอ้
กูถ่าย ไอ้สัตว์กูถ่ายวิดีโอ
โง่
โอ้โห
ถ่ายคลิป
แบ็คเดิมอีก
โคตรเลวอ่ะเลว เลว
ถ่ายวิดีโอ
โหแม่งเอ้ย
ถ่ายคลิป
ไม่กิน ถ่ายคลิปด้วย
เดี๋ยวเมื่อไอ้อ้อหอยมา
อะไร
กูอยากจะเจอมากเลยอ้อหอย
ไม่เอาไม่
โอเค
อ้อหอยอ้อหอย
โอเค
มึงไปหามันดิ
เขามีผัวแล้ว
มันอยู่ศูนย์เทพรักษ์อะ
ผัวหรือพ่อก็ไม่รู้
เขามีผัวแล้วเขามีผัวแล้ว
ไอ้เชี่ย
มึงพี่เล็กมาให้พี่เล็กเตะแม่งเลย
มีผัวแล้ว
แม่งบอกหวย
กูขาขาดมั้ง ขากูไม่มีมั้ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขามีผัวแล้ว
มันเตะไม่เป็นมึงเตะไม่เป็นมั้ง
กูไม่สู้กูไม่สู้หรอก
นะ อ่านวิดีโอไป
เนี่ยลงเฟซบุ๊กให้ไอ้อ้อดู
ไอ้อ้อมงายนะ
เออเขามีผัวแล้ว
โอเค
อ๋อมีผัวแล้ว
เดี๋ยวกูจัดให้
จัดให้ด้วยอ่ะไอ้สัตว์เลย
จัด